มีคอมเมนต์จากทางบ้านขอกันเข้ามามากมายเลยนะครับว่าอยากจะเห็นผมเล่นหิมะทั้งเกมแม่คือต้องบอกว่าไฟทั้งเกมเนี่ยเราก็เล่นไปแล้วสายฟ้าทั้งเกมก็เล่นไปแล้วน้ำทั้งเกมก็เล่นไปแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้น่าจะหนีไม่พ้นหิมะทั้งเกมแน่นอนอยากจะดูกันใช่ไหมครับได้เลยจัดให้นี่ดูจากการแต่งตัวผมซะก่อนเสื้อผ้าหน้าผมกระป๋องกระเป๋าวันนี้บอกเลยพร้อมมากอ่ะคิดดู มาดูกันว่าวันนี้ใส่อะไรลงไปในร่างกายบ้างนะครับมาเริ่มกันที่ชุดก่อนเลยอันนี้ง่ายมากเป็นชุดเซ็ต Snowman Bob นะก็ตรงตัวนะครับชุดมนุษย์หิมะสี่ชิ้นครบเซ็ตกระเป๋าใช้เป็นกะโหลก Jingle นะครับกล่องศพเทศกาลฤดูหนาวร่ม Snowfall airboard พายุหิมะโปรไฟล์หิมะแบนเนอร์หิมะบิ๊กฟุตหิมะ เอ เค หิมะ เอ็ม สิบสี่ หิมะกองซ่าหิมะ เอ็ม พี สี่สิบ หิมะซองยาวหิมะสเปซหิมะคองซวงหิมะกระทะหิมะมีดน้ำแข็งหิมะไม้เบสหิมะคาตานะหิมะหมัดก็ยังเป็นหิมะระเบิด snowman หิมะ ice wall พายุหิมะส่วนคู่หูเราจะใช้เป็น skin เจ้าหน้าที่ฮอปหิมะนะครับ ส่วนท่าเต้นหิมะเนี่ยผมหาไม่ค่อยเจอนะครับมีแค่ท่าเดียวเลยก็คือท่าขี่กวางหิมะอันนี้เลยนี่เวลาขี่เห็นปะมันจะเป็นเกล็ดหิมะปรอยออกมารอบๆนะครับ อ่ะวันนี้จัดให้แล้วนะครับตามคำขอจากคอมเมนต์ทางบ้านเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยหิมะทั้งเกมเล่นในช่วงฤดูร้อนชีวิตจริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมจะเล่นใน Free Fire patch เก่าแล้วนะครับเพราะว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ย Free Fire เขาจะมีอัปเดต patch ใหม่นะว้าเห็นว่าเป็น patch เกี่ยวกับมังกรเหล็กด้วยใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะไปจับชั่งกิโลขายให้หมดเลย นี่ลม snowman นะครับเปิดตัวกันอย่างยิ่งใหญ่ ลงกันที่หอนาฬิกาคู่ใจ เจ้านี้ลงมาขออนุญาตหยิบคาตานะวิ่งเข้าบ้านก่อนนะครับผู้คนมากมายลายล้อมรอบตัวใครวิ่งอยู่บนบ้านด้วย เปิดก่อนได้ปูด ปืนเปิดไม่มีแต่พี่มีดาบนะไอ้น้องฟันหมดอะไม่สนตีใคร ใครๆเขาก็ใช้ดาบกันทั้งนั้นแหละในบ้านไม่มีใครก็ใช้หรอกปืนอะ จะบ้าเหรอทุกวันนี้จริงๆปืนก็ยังดีกว่าดาบนะครับแต่ว่าระยะประชิดช่วงจำเป็นเนี่ยใช้ดาบฟันไปก่อนก็ไม่เสียหาย
Okay.
ย้ายบ้านก่อนนะครับมีเสียงคนวิ่งอยู่รอบๆถ้าอยู่ต่อเนี่ยผมอาจจะตุยอาจจะไม่ได้วิ่ง เดี๋ยวเราขออนุญาตหาปืนก่อนนะครับ และใครเขามา ยืนแอบอะไรล่ะไอ้น้องเล็กไหวไหวจริงปะนี่ แน่ใจหรือเปล่าไหวอ่ะ เจอพี่เพลงดาบผ่าหิมะหน่อยนี่เป็นไง งงเลยปานหิมะเวอร์ชั่นใหม่ มีหรือเปล่าปานหิมะในดาบพิฆาตอสูรผมเห็นมีปานวาลีปานอัคคีแต่ปานหิมะไม่เคยเห็น เฮ้ย นี่เจอแล้วลูกซองหิมะพี่ไอ้น้อง นี่ก็คือซองยาวหิมะลั่นสองยังไงล่ะเอ้ยไม่ใช่ลั่นสอง มันคือซองยาวแม่นสองนะครับเป็น skin ที่เหมาะสำหรับคนที่ยิงใครไม่ค่อยโดน ใช้ปืนนี้ละโดนแน่นอนอุ๊ย เจออีกอัน เอ็ม หนึ่งสี่ นี่อันนี้แหละถึงจะลั่นนะครับเป็น เอ็ม หนึ่งสี่ ลั่นสองนะ skin นี้ใช้ดีนะครับ skin หิมะ
Okay.
แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เพราะว่าหลังๆพอผมสุ่มไอ้ skin ปีศาจแดงมาได้อะก็ใช้อันนั้นยาวเลยนะครับมันมีเอฟเฟกต์แล้วก็ลั่นสอง บวกอะไรอีกอันนึง reload หรือเปล่าจำไม่ค่อยได้หลาย skin เกิน เอาละตอนนี้เราได้ปืนใกล้ปืนไกลมาพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวขอฟาร์มบ้านนี้อีกหลังเดี๋ยวผมจะกลับไปเคลียร์ที่ข้างบนหอเมื่อกี้มันมีคนยิงกันเอาจริงผมน่าจะอัดหัวข้อนี้ตั้งแต่ตอน หิมะตกเนอะมันจะได้เป็นหิมะทั้งเกมของจริงเออใส่ของหิมะและ map ก็หิมะแต่ว่าไม่ทันแล้วตกอีกทีปีหน้า ใช่ไหมน้อนมาวิ่งอะไรตรงนี้ ปืนฮิวเหรอ มาดิส้ม จัดไปสองชุด เฮ้ย ได้ยินเสียง โจรมุมตึกเหรอ ก็มาดิครับ กะลั่นดิครับ บี สิบสอง เฮ้ยคุณคุณนายคนนี้ ใช่ที่โดนฟันไปเมื่อกี้หรือเปล่า ชุดก็คล้ายๆด้วยแต่ช่วงนี้คนจะใส่ชุดนี้กันเยอะนะครับมันแจกฟรี ไหนดูดิมีปืนอะไรบ้างโหไม่มี skin หิมะเลย ไหนไม่เตรียมปืนมาให้พี่เลยน้องพี่จะมาดักปล้นคนเล่นปืนหิมะเนี่ย นี่ดูกล่องศพแล้วกันเป็นกล่องผูกโบของขวัญเทศกาลหิมะนะครับ เปิดออกมาจะเป็นอะไรน้ำแข็งใสหรือเปล่า จะบ้าเหรอใครจะเอาน้ำแข็งใสมาห่อของขวัญ ไม่น่ามีหรือว่ามี มีเปล่าเวลาช่วงเทศกาลจับของขวัญอะไรอย่างเงี้ยเอาน้ำแข็งใสใส่กล่องผูกโบไปให้เพื่อนจับ <laughs> ผมว่ามันน่าจะละลายก่อนนะครับ ไม่น่าจะทันได้กินเปิดออกมานี่เพื่อนนึกว่าเอาน้ำอะไรมาใส่ถ้วยไว้ น้ำแข็งไม่มีแล้ว ในเดือนนี้นะครับยังมีผู้ชม สี่สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้กดปุ่มติดตามนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกันด้วยนะฮะเพื่อที่คลิปจะได้เด้งขึ้นฟีดบ่อยๆและผมจะได้ถึงเก้าล้านซับไวๆด้วยนะครับ ไปกันต่อนะครับ ออกเดินทางมุ่งหน้าตามหาวันพีซ นี่เราต้องขี่กวางเรนเดียร์ด้วย อ่า เป็นท่ากวางหิมะนะครับ แต่จริงๆไม่น่าจะเรียกว่ากวางเรนเดียร์ มันต้องเรียกว่ากวางเลนเดียว คือทั้งเลนเนี่ยขี่อยู่คนเดียวเนี่ยแหละ เหงาเลย เวลาขี่มันก็จะมีเกล็ดหิมะโปรยออกมาเห็นปะ อ่า สวยอยู่นะครับท่านี้ และข้างหน้าใครเขามายืนนิ่งอะไรครับเนี่ย หัวแตก <laughs> ยืนนิ่งไม่ไหวติงเลยพ่อหนุ่ม ไม่ได้นะ เกมนี้เราต้องขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวตลอดเวลานะจ๊ะ ถ้าเกิดยืนนิ่งเนี่ยมันก็จะเป็นเช่นนี้ อุ๊ย มี เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด ด้วย คองซวงในตำนานนะครับ เป็น skin หิมะบวกระยะสองนะครับ เห็นว่าสายไฮไลท์ชอบใช้กันใช่ไหม skin นี้ แต่ส่วนตัวผมเป็นสายไฮโลเลยไม่ค่อยได้หยิบเท่าไหร่ แล้วใครมายิงอะไรข้างหน้าครับ ท้าทายมนุษย์หิมะหรือเปล่า ยิงเรียกใช่ไหม เดี๋ยวจัดให้ หิมะเย็นๆมาเสิร์ฟละจ้า โอ้ยิงใหญ่ยิงใหญ่ยิงใหญ่ นี่นะหัวลั่นไป หัวแตก ชิริวตึงจัด อืม ตึงจริง ตึงมาก ยิงข้างหน้าเนี่ยตึงจริง ผมเลยยิงข้างหลังสบายเลย นี่นะครับ กระทะหิมะ เป็นกระทะวิเศษที่ถ้าเกิดเราเอาอาหารมาวางเนี่ย มันจะทำให้มีความเย็นเพิ่มขึ้นได้ อ่า เอาน้ำมาวางเนี่ยกลายเป็นน้ำเย็นนะครับ หลักการทำงานคล้ายๆกับกระทะร้อน เอาไข่ใส่ในกระทะร้อนมันก็จะกลายเป็นไข่สุก อะไรของผมอะ นี่เปลี่ยนเป็นไม้เบสดีกว่า อันนี้ผมชอบมากนะครับ เป็นไม้เบสตะขอลูกอม candy และใครมันจะเหยียบผม คนเขาดูของอยู่ ไม่รู้เรื่องเลยน้องถึก อยากจะลองไม้ตะขอใช่ไหมนี่จัดให้ มันเป็นไม้เบสเหมือนกับไอ้ลูกอมคริสต์มาสนะครับ อ่า ผูกโบห่อของขวัญ แต่ไม่รู้กินได้หรือเปล่านะ ถ้ากินได้ก็ระวังฟันผุแล้วกัน อันใหญ่ซะขนาดนี้ ไปดิฝ่า มีบิ๊กฟุตมาจอดเสิร์ฟเราถึงที่นะครับ นี่ ไม่ใช่บิ๊กฟุตธรรมดาครับ เป็นบิ๊กฟุตรถหิมะ <laughs> คันเดียวในธีมนี้เลยที่เราตามหาอยู่นะ เวลาขี่มันจะมีเกล็ดน้ำแข็งใสโปรยออกมาด้วยนะครับ นี่ อย่างเท่ งั้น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 ไปเลยบิ๊กฟุต เดี๋ยวจะพาไปทัวร์เมืองพีค เมืองในตำนานนะ เล่นมา หกเจ็ด ปี เมืองพีคก็ยังอยู่เหมือนเดิม คิดถึงพีคเก่ามากเลย patch ใหม่จะกลับมาให้เล่นหรือเปล่าครับ จี เอ็ม เอามาให้เล่นสักอาทิตย์หนึ่งก็ยังดีเฮ้ยข้างหน้ามีคนยิงครับลูกศรขึ้นจังหวะนี้ผมเหยียบบิ๊กฟุตไปด้วยความเร็วประมาณเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง และใครเขาวิ่งอยู่ข้างหน้าเอาล้มอย่างนี้มันต้องเหยียบซ้ำกระเด็นเอ้าไม่ได้คิวและไอ้ตัวนี้มัน <laughs> ยืนแอบเหรอ ล้อรถพี่มันใหญ่ชนใส่ไม่ยั้งไอ้น้องวิมีกอซ่าด้วย เปิดก่อนเลย ไปไหนน้องลูน่า นี่แน่ตุยซา เฮ้ยม่วง วิ่งมาเข้าทางปืนแบบนี้ แอบหลอยเหรอพ่อหนุ่ม ไม่ได้กินหรอกพี่ได้ยินเสียงเท้า เปิดกอซ่าฆ่าไม่ยั้งนะครับกำลังตามหาตีนี้มาดับให้พอดี อันนี้เป็น snowman เวอร์ชันเมายานะครับไล่ยิงคนไม่ใช่ยาธรรมดานะยากันยุง ปกติ snowman นี่มันจะเป็นตุ๊กตาหิมะที่เขาจะปั้นแล้วก็ประดับเอาไว้ตอนเทศกาลคริสต์มาสใช่ไหมครับมาแต่ว่าช่วงนี้ snowman น่าจะแบบยืนนานไปไงเออเลยเกิดอาการคลุ้มคลั่ง snowman ของเราก็หล่อไม่เบาเหมือนกันนะครับเนี่ย ไปดีฝ่า ออกเดินทางเฮ้ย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 ไอตัวนี้มันดุเว้ยยิงไม่ยั้งเลยเห็นตุ๊กตาถือปืนหน่อยไม่ได้ เอาใหญ่นะ เอาใหญ่นะ ระวังหัวลั่นนะบอกเลย และก็ใจมาดักขอบวงด้วยนะคนกำลังจะเฉิดฉาย ผมกำลังจะขับรถเข้าวงแท้ๆพี่ก็มาสกัดดาวรุ่งผมซะงั้น ไม่เป็นไรวิ่งต่อก็ได้ เฮ้ย นี่หรือเปล่าพ่อหนุ่ม นายจะมาดักเราหรือเปล่านายดักพลาดแล้วนะ อุ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย ใครมันล้มไม่รู้ซ้ำก่อนสลับสับยิงหมดอะ หลาม สี่ เอฟ ตีไหนเขา ซัดกันไม่รู้ที่รู้ๆผมเปิดหมดอะ เปิดหมดไม่สนตีใครนะวันนี้หิมะตึงจัด เฮ้ย มาลงอะไรตรงนี้ สองคนเลยเหรอมาเดน้องพี่ต่อให้เลยสองอ่ะแต่มาทีละคนนะ เอาซ้ายก่อนหรือขวาก่อน เพิ่งเกิดใช่ไหมเรา โดดไปไหน ก็มาดีขวา เดี๋ยวเก็บกระสุนก่อน อุ๊ย มี เอ เค ด้วย เอามานี่เลย เอ เค หิมะนะครับ นี่ บวก damage สอง skin นี้ยิงโคตรแรง โดนทีมีดุ้งอะบอกเลย แต่เดี๋ยวผมขอเข้าวงก่อน อยู่ตรงนี้ต่อ ไม่น่าจะดี เราต้องเข้ามาเล่นพื้นที่ปลอดภัย โอ้โห ลงมากลางวงเลย ลงแบบว่าเล่นยากนะ กลางวงเนี่ย มันจะโดนศัตรูรอบทิศทาง เดี๋ยวผมต้องถอยมาเคลียร์ข้างบนก่อนนะครับ เราควรจะเคลียร์มุมใดมุมหนึ่งให้เสร็จก่อน แล้วค่อยเข้าตรงกลาง เอาละ ข้างบนเคลียร์นะครับ ตรงนี้ปลอดภัย ต่อไปก็เหลือข้างหน้า เฮ้ย นี่ไง เข้าวงเหรอน้อง พี่มีของแถมให้ อ้าวโดน ร้อยสิบเก้า จัดไปอีกหนึ่งเม็ด <laughs> เต็มหัววิ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งแจม กำลังง้างระเบิดสวยๆ <laughs> โดน ร้อยยี่สิบหก <laughs> กลางกระหม่อม ไอ้คนขวานี่ก็ขัดจังหวะจัง แล้วฟื้นมาเหรอฮะ ไม่ทันหรอก พี่ตามมาชาร์จติดๆฮะ เขายิงกันเองหรืออะไร หรือยิงผม สองคนสุดท้ายแล้วนี่ว่า สวยอย่างนี้ หิมะทั้งเกมผม ในที่สุดก็ฝ่าฟันมาจนถึงวงสุดท้าย snowman ปะทะโจรภูเขา มาเด็ สองหนึ่ง ไม่ถือว่าลุม อุ้ยแต่ว่ามันยิงเจ็บเว้ย ยืนแลกไม่ไหวเว้ย เขาเล่นยิงกดพร้อมกัน เอ้ย ดีไปไหนอ่ะ แม่มีโคโน่ ลาก่อยน้อง เฟซบุ๊ก เองห้าห้า เอาละ เหลือตัวสุดท้ายของจริง สวัสดีน้องสาว เกมนี้พี่ขอบูย่าเถอะ เกมที่แล้วเนี่ยพี่ตายอนาถมากเลย โดนเด็กยิงตาย เฮ้ย อย่าเคลี้ยงแบบนี้ดิ ใจคอไม่ค่อยดี จริงๆทำเลเขาดีกว่านะครับ มีทั้งก้อนหิน มีทั้งต้นไม้ แต่ดูผมดิ ไม่มีอะไรเลย มีแต่ตัวและก็หัวใจ และนี่ก็คือชุด Snowman Bob ในหัวข้อหิมะทั้งเกมนะครับ เสื้อผ้าหน้าผมกระป๋องกระเป๋าวันนี้จัดเต็มมาให้ตามคำขอจากทางบ้านเลย และคนกำลังดูชุดเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลยชอบขัดจังหวะเรา รอก่อนไม่ได้เหรอฮะ รีบใช่ไหม อ่ะ วิ่งไปไหนอ่ะ อ๋อ จะดันไปที่สูง แหมมีการโยกหลบสเต็ปนะครับ เมื่อกี้อยู่ข้างล่าง อันนี้ขอดันไปข้างบนใช่ไหมอ่ะ จัดให้ บนล่างพี่ก็ได้หมดอ่ะ พี่มีระเบิด เนี่ย ไม่โดน เคลี้ยงอย่างดีทำไมไม่โดน ขอแก้มืออีกเม็ด ไง ไกลไปใช่ไหม เล่นกับระเบิดซะด้วยไอ้นี่ พิษสงเจ้าที่มันช่างรอบตัวดีจริงๆ อยู่หลังไอ้วอป่ะ นี่ จัดไปหนึ่งต่อม จัดไปสองต่อม เน่ บ้านผลิตไอวอลตั้งไม่ยั้งเลย ไปไหนอะเฮ้ย เฮ้ย โอ้พลาด เอาใหม่ อุ๊ย โดนเอง แม่รู้สึกยิงควางยิงมั่ว ผมว่าระเบิดไม่ต้องแล้วแหละ จังหวะนี้ มาต้องลูกซอง มาดิน้อง มาดิน้อง คนละเม็ดเอาเปล่า แถมให้อีกลูก ระเบิดมันเหลือ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ หัวลั่นนะเด็กหญิงพัด น้อนชื่อน่ารักมาก มีเด็กหญิงนำหน้าด้วย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อหิมะทั้งเกมตามคำขอจากคอมเมนต์ทางบ้านนะฮะ เท่ากับว่าตอนนี้เราเล่นไปทั้งหมด สี่ หัวข้อแล้วนะฮะ มีไฟสายฟ้าน้ำหิมะนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าอยากดูหัวข้อไหนต่อเนี่ย คอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับ อันไหนที่ยังไม่ได้เล่นและน่าสนใจเนี่ย เดี๋ยวจัดให้ดูแน่นอนนะครับ